มันมาเป็นชุดแบบนี้นะครับผม ไปถึงถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับผม นี่ สวยๆนะ
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
โอเคครับพบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างนี่มีของเล่นมาให้ดูนะก็ มาดูใกล้ๆนะครับนี่ มาดูใกล้ๆตัวนี้เป็นสวิตช์สต็อปเบรกหลังนะแท้ติดรถมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะครับผมเป็นลูกยางพลาสติกนะก็ตอนนี้ทำเป็น งานรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำเป็นน็อตเลสมาแทนลูกยางพลาสติก ตัวนี้เป็นน็อตเลสนะใส่ยังไงเดี๋ยวทำให้ดูสาธิตให้ดูเลยครับผมง่ายๆนะครับผมก็ดึงลูกยางออกมาก่อนนะนี่เป็นของแท้ติดรถดึงลูกยางหมุนเกลียวลงมานะครับผม หมุนเกลียวออก หมุนออกเลยนะ ก็คือเราจะเปลี่ยนไอ้ลูกยางตัวปรับเนี่ย เป็นสแตนเลสแล้วคือเก็บรายละเอียดให้แล้ว ของมันต้องมีวัยรุ่น ก็หมุนออกไปเลยนะ ทำความสะอาดหน่อย ทำความสะอาดหน่อยเป่าขี้ดินออกหน่อย ก็เดี๋ยวเอาของใหม่ใส่แทนไปเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะ เก็บให้ทุกจุดเลย ของมันต้องมีสาย clean สายเก็บ ก็ใส่ตัวนี้แทนเข้าไปเลยนะครับผมก็หมุนเกลียวเข้าไปก็เหมือนกันครับเพียงแค่ว่ามันแทน จากลูกยางเป็นสแตนเลสเท่านั้นเอง ก็สำหรับ คนที่สนใจนะก็ มันต้องมีอยู่แล้ว ก็เป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปให้อยู่ตำแหน่งเดิมเลย ปึ๊บเสร็จเรียบร้อย ก็แค่นี้เองครับผมไม่ยากนะครับผมแล้วก็เราก็จะไปใส่กัน ก็เดี๋ยวสาธิตได้ดูเลยก็ติดตั้งแบบนี้นะครับผม มาดู ก็แหย่ลงไปข้างล่างนะ ลูกยางนี้เอาออกก่อนก็ได้เพราะ มันจะติด ใส่เข้าไป โอ้ฟิตนิดนึงฟิตสีฝืดสีนิดนึง ปึ๊บนี่อยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่สปริงสต็อปเบรกหลังเข้าไปแทนนะครับผม ก็มันจะอยู่แบบนี้ ปึ๊บ แล้วเราค่อยไปปรับเอาตามระยะ เบรกของเรานะครับผมตามความเหมาะสมเอา ก็ประมาณนี้เลย เวลาเรากดเบรกเข้าไปมันก็จะทำให้ไฟท้ายไฟเบรกติดนะครับผมก็แค่นี้เองหลักการง่ายๆใส่เองง่ายๆนะครับผมนี่มันเป็นรายละเอียดนะครับผม ที่วัยรุ่นต้องมีนะก็คือเก็บให้ทุกจุดเลยก็สนใจก็ทักเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งนางรองได้เลยนะก็มันมาเป็นชุดแบบนี้นะครับผม ไปถึงถอดของเดิมออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปได้เลยนะครับผม นี่ สวยๆนะสแตนเลสแท้แน่นอนไม่ขึ้นสนิม ก็คือเก็บรายละเอียดจากของเดิมออกของเดิมเป็นแบบนี้ เรียบร้อยนะครับผม ฝากช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างด้วยนะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ สาธิตให้ดูเพียงเท่านี้ครับแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปต่อไป ฝากติดตามด้วยครับวัยรุ่นโอเค